ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วยื่นหนังสือถึงผู้ว่าบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ย้ายราษฎรกัมพูชา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ที่รุกล้ำพื้นที่ออกจากแผ่นดินประเทศไทย นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ราชอาณาจักรไทย ได้ลงนามหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ราชอาณาจักรกัมพูชา เรื่อง ขอความร่วมมือดำเนินการ ย้ายราษฎรกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่ บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วแห่งราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความว่า พื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว มีราษฎรกัมพูชารุกล้ำเข้ามาปลูกสร้างบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของราชอาณาจักรไทย และเป็นพื้นที่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ ตามบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกัมพูชา ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก ลงนามร่วมกันเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย ในการนี้ราชอาณาจักรไทยจึงต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับราษฎรกัมพูชาที่รุกล้ำดังนี้ ข้อที่หนึ่ง พื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว หลักเขตที่ สี่สิบหก ถึง สี่สิบเจ็ด จำนวนประมาณ หกสิบสี่ ไร่ โดยมีราษฎรกัมพูชามาปลูกสร้างบ้านเรือนรุกล้ำ จำนวนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าไม้ จึงเป็นการละเมิดกฎหมายของราชอาณาจักรไทย ดังนี้ การบุกรุกพื้นที่ทำไม้ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา เจ็ดสิบสอง ตรี และการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สามสิบห้า มาตรา สามสิบสอง และมาตรา แปดสิบเอ็ด ในการนี้จังหวัดสระแก้วจึงขอความร่วมมือจากผู้ว่าราชการจังหวัดบ็อนเตียย์เมียนเจ็ย ราชอาณาจักรกัมพูชา ให้พิจารณาดำเนินการย้ายราษฎรกัมพูชาที่รุกล้ำออกจากพื้นที่บ้านหนองจาน และพื้นที่บ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ออกไปนอกราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากราษฎรกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ย้ายออกจากพื้นที่ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่พระราชบัญญัติป่าไม้ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา เจ็ดสิบสอง ตรี พระราชบัญญัติป่าไม้แห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ และมาตรา สามสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พศ สองพันห้
ห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบเอ็ด มาตรา หกสิบสอง และมาตรา แปดสิบเอ็ด ต่อไป ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามบันทึกผลการสำรวจร่วมไทยกัมพูชา ในการค้นหาสภาพและที่ตั้งของหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก และหลักเขตแดนที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลการประชุมวิสามัญคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ระหว่างไทยกัมพูชา ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลการหารือของคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งแห่งราชอาณาจักรไทย และภูมิภาคทหารที่ห้าแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดสระแก้ว ราชอาณาจักรไทย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและประเด็นร้อนก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนทางช่องของเรา Next Thai สวัสดีค่ะ